สวัสดีครับวันนี้สหายเฒ่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ช้อนเงินแคมป์ครับ ก็แคมปิ้งครับช้อนเงินแคมปิ้งในหมู่บ้านมากาม่าอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายครับ วันนี้ก็มาคนเดียวชิวๆครับสหายเฒ่า กับการกางเต็นท์นอนคนเดียวขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวคนเดียว ถามว่ากลัวไหม กลัวไม่ได้มามากกว่าครับ แต่ก็นั่นแหละครับมันทุกอย่างมันคือความสุขครับ ความสุขมัน นำพาให้เรา ได้ออกเดินทาง มาเจอกับวิวและธรรมชาติแบบนี้ครับ แต่อย่างว่าแหละครับความสุขของเรามัน ไม่เหมือนกันครับ ความสุขของสายเท่าก็ หน้าตาก็ จะประมาณนี้ครับ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ออกไปกางเต็นท์นอน ดื่มด่ำกับธรรมชาติ เช้ามานั่งจิบกาแฟ แล้วก็เดินทางกลับบ้านไปทำงาน ต่อ เท่านี้นะครับ ความสุข กลัวไหมกับการเดินทางคนเดียว กางเต็นท์นอนคนเดียว เอาง่ายๆครับก็ ผมเลยขีดความกลัวตรงนั้นมาแล้วครับ เออ การได้ใช้ชีวิตคนเดียว มาเที่ยวคนเดียว มันก็ มีความสุขไปแบบครับ แต่ที่สำคัญนะครับสำหรับตัวผมเองก็ได้ มานั่งทบทวนตัวเอง ได้มาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ได้มาเห็นวิว และที่สำคัญมันก็คือความสุขอะครับ ความสุขที่เราได้ออกมาพิชิตเส้นทางแต่ละที่ ได้มากางเต็นท์นอน เท่านี้นะครับความสุข แต่ที่สำคัญนะครับสายเท่าคิดว่า โชคดีอย่างหนึ่ง มีคู่ชีวิตที่เข้าใจครับ ก็ ปล่อยให้เราไปไหนมาไหนได้ ไม่ต้อง ไม่ได้เคยว่าเลยครับ ก็แค่จะบอกว่าวันนี้จะไปกางเต็นท์ณจุดนี้ ก็ขอแค่นั้น เขาก็อนุมัติ พักหลังก็ไม่ได้ขอแล้วครับบอกว่า ก็แค่บอกว่าเออวันนี้จะไปกางเต็นท์นะ อืมรู้เรื่อง แต่บางทีเขาก็ตามมาด้วย บางทีเขาก็อยากอยู่บ้านอยู่กับแมว แล้วก็ที่ทำงานก็ทำธุรกิจของเขาครับ ขายน้ำหอมของเขาไป แต่ว่าส่วนตัว ผม รักในการขี่มอไซค์ รักในการกางเต็นท์นอน และที่สำคัญแล้ว รักธรรมชาติครับ ได้มาเจอวิวได้มา ซึมซับกับบรรยากาศวิวสวยๆมันเหมือนว่าเติมพลังอะ เติมพลังงานให้ตัวเองมันเหมือนมาชาร์จแบตอะ แล้วก็กลับไปทำงานของเราต่อ เท่านี้แหละครับชีวิต ความสุข ไม่ใช่สิ่งที่เรา หาครับ แต่ความสุข เราต้องมองเห็นไหมครับ ว่ามันอยู่จุดไหน นี่แหละครับสำคัญ แต่วันนี้สายเท่าก็แค่อยากมา บอกเคล็ดลับกับความสุข กับการตามหาความสุข ของเรา อยู่ที่เรา ง่ายๆครับอยู่ที่เราจะมอง หามันเจอเมื่อไหร่ แต่สำหรับสายเท่า เจอมา น่าจะสิบสอง สิบสามปีแล้วครับ นี่ครับชีวิตไม่มีคำว่าสายครับ แล้วเดี๋ยวสหายเท่าจะมา เล่าให้ฟังครับว่าทำไม สหายเท่าเพิ่งมาค้นพบเจอ กับความสุขที่ตามหามานาน และก็ทำไมเพิ่งมามองเห็น เดี๋ยวรอบหน้าสหายเท่าจะมาเล่าให้ฟังครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับความสุข คนเราหน้าตาไม่เหมือนกันครับ บางคนอาจจะ ชอบนอนอยู่บ้าน ตกแต่งสวน หรือว่าออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าความสุขของผม คือการได้ขี่มอเตอร์ไซค์ และได้มากางเต็นท์นอนติดกับธรรมชาติ สิ่งที่ทุกคนตามหาความสุขครับ แน่นอนครับ แต่ความสุขนี้มันมีหลายปัจจัยครับ อย่างว่าแหละครับ ขอให้ทุกคน หามันเจอครับหามันให้เจอครับ และมองมันให้เห็นครับ เท่านี้แหละครับ ความสุขของสายเท่าก็คือ ธรรมชาติ ธรรมะ การได้ออกเดินทาง การที่ไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่น ไม่ไปวุ่นวาย สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เท่านี้แหละครับ ความสุขเรียบง่าย วันนี้ก็ขอให้ทุกคน หามันเจอครับความสุข สวัสดีครับ